นี่คือการปล้นแบบไม่ติดดาวสำหรับผู้เล่นที่มี ไอ คิว เกิน สามร้อย เท่านั้น ใครที่ทำธุรกิจ hangar ก็ระวังจะเจอเหตุการณ์แบบนี้ด้วยนะ คิดว่าเพราะดวงหรือว่าเพราะ skill ลองคอมเมนต์มาคุยกัน
Oh, oh my God.
นี่คือวิธีการทำหมันในโหมดออนไลน์ ในบางทีถ้าเราขับมอเตอร์ไซค์ถอยหลังจะสามารถไต่เนินสูงได้ ให้เห็นว่าฟิสิกส์เกมนี้นี่สมจริงสุดๆ ใครที่ไม่มีอะไรทำให้ลองขับ บี เอ็ม เอ็กซ์ แก้เบื่อดู เฮลิคอปเตอร์ Sparrow คือยานพาหนะที่เปราะที่สุดในเกมก็ว่าได้ เขาเล่ากันว่าถ้าเราขับอยู่แล้วเผลอตดเนี่ยก็อาจจะทำให้ระเบิดได้